เจ้าซื้อพร้อมเลย
เซียนเหน่งวางได้ก็พ่อ
ซื้อรถเลข98กับ94ไว้ครับถือพร้อม
ถือความ98กับ94
เออไว้ครับถือพร้อม
ถือความ
บ่เคยบอกผู้ใดจักคนเลย
บ่ท่านบอกผู้ใดคือบอกอีพ่อ
เรื่องแล้วระวังกันระวัง
บ่ท่านบอกผู้ใดจักคน ซื้อรถ98กับ94เซียนเหน่งฝากความมา
อยากจังไดบอกยายอยู่ยายจะซื้อ
แม่ไปซื้อแม่แม่98กับ94คันเราบอกรอเลขสิออกเราสิถือก
แล้วว่าเจ้าถือพร้อมเจ้าสิได้เงินพร้อมเจ้าเชื่อผมอยู่
จัดการเลขเซียนเหน่งกันนะโค้งสุดท้ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขเซียนเหน่งเด้อค่ะเด้อ98กับ94บ่ต้องกลับว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวแม่หมูสิเขียนให้ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้องวด16กุมภาโอ้ยบ่แม่น พฤษภา2564 98
เก้ากับหาบ่มานำกันอาจจะเป็นสี่คือว่า
94ผู้ใดว่าเก้ากับหาบ่มานำกันเซียน
เทียนสุวรรณว่า
โอ้
เก้ากับหาบ่มานำกันได้เก้ากับหาแต่ว่าบ่มานำกัน
ซื้อ เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อซื้อเลย
เก้าหาก้อนเนี่ยก็ว่า
ถูก 100%ค่ะพี่น้อง
เก้ากับหกบ่มานำกันเฮาก็เอาหาซะได้เขาก็ทายมันเป็นเก้า
การันตีโดยเซียนเหน่งค่ะ โอ้ยากน้ำผาปิดจมูก การันตีโดยเซียนเหน่งนะคะบอกว่าผู้เดียวบ่เคยบอกผู้ใดจักเทียว่าซั่น ปกติเซียนเหน่งเนาะคันสมมุติว่าเลขใกล้สิออกนี่เพิ่นสิมีเส้นเพิ่นสิได้เลขมาคือจังงวดก่อนๆที่เพิ่นไปบอกยายบุญเด้อค่ะถูกเป็นแสนงวดนี้เพิ่นบอกตาว่าซื้อเลย98กับ94ว่าซั่นค่ะผู้ใดเป็น FC ของเซียนเหน่งลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าแม่หมูบ่บอกเนาะทางใดบ่ทันได้ปิดทางใดบ่ทันได้เซาขายจัดไปค่ะ